Still
A little bit losing. Maybe a little bit one more. นี่มาลองดูเลย น้องสั้นกับแพรวพราววันนี้มาซื้อนาฬิกาโรเล็กที่ซิดนีย์นะคะ ลองแล้วมันไม่พอดี น้องแพรวถ้าคิดว่าจะอ้วนก็ไม่ต้องตัด
เขาจะอ้วนได้หรือเปล่า
จริงๆ
So you can do the link adjustment in Thailand as well. Rolex shop.
เขาบอกว่าไป adjust เมืองไทยก็ได้ แต่ว่า
It's free.
เขาก็ไม่คิดเงินเพิ่มฟรี adjust เข้าไป shop เลย
เออแต่สวยอะแม่ยืนอยู่ฝั่งนี้มันยัง sparkling ที่สายตาเลย แต่ว่าใช้เบอร์ใช้ที่อยู่ที่ ใช้ที่อยู่ที่บ้านแม่ซื้อ
เราต้องเซ็นเหมือนกันกับพาสปอร์ตเนาะ
ใช่ค่ะ
สามที่
three สามใบจะลูก
เดี๋ยวมาวางแล้วถ่ายตรงนี้สวย
ซันก็ถ่ายไปทั่วทีเนี้ย แต่ว่ามันต้องถ่ายนะลูก เพราะอะไรรู้ป่ะ
พาสปอร์ต
อยู่ข้างบนโรเล็กค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
แม่อ้วนใช่แม่อ้วนใช่ไหมเดี๋ยวกำลังเสร็จก่อน
ได้ได้ใช่ใช่ครับ ไอ้ rose gold ตัวนั้นที่ล้านกว่านะ
หนาวเลย
ใช่มาเนี่ยมา
แต่ว่ากำลังเสร็จ
มามามาตรงนี้
กำลังเสร็จ
แถวโรเล็กเลย
แต่โรเล็กอยู่ตรงเวสฟิลด์
แถวนะครับ
เวสฟิลด์
เวสฟิลครับแถวเวสฟิล
อยู่ตรงแท็กอะ
ตรงแท็กเลยครับแม่
กำลังไลฟ์นะคะ พาหนุ่มสาวเข้ามา
ร้านใช่ร้านไม่ไม่ตัวนี้ของแสนเจ็ดเนาะที่เราดู
เอาเห็นด้วยเหรอ
เพราะว่าตัวนี้
บีเข้ากล้องสิ วันนี้มาดามมาจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาซื้อนาฬิกาโรเล็กกัน
ตอนแรกจะดูตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ไทยอะว่าจะเอาแต่ไม่ได้เอา สวยนะ
ไหนอะ
ตอนแรกดูตัวนี้ไว้
อ๋อ
จะเอาเขาถามว่าจะเอา
มันมีตัวนี่
เราบอกว่าคิดไว้คิดดูก่อนพอจะกลับไปเอามันขายแล้ว
อันนั้นเป็นกึ่งผู้หญิงผู้ชายได้นะ ตัวนั้นนะ
Can I get the price for this one?
ให้หน่อยราคา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอามาให้ เออเออเอามาเที่ยวอีกรอบนึงไง
ไม่เดี๋ยวมาถามราคาว่ามันมัน
มันเท่าไหร่
ใช่รู้ว่ามัน
อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม You got the receipt already?
Huh? Yeah, yeah, yeah.
Receipt?
I'm waiting for
Okay. She just would like to ask the price of that one.
uh, twenty-eight thousand seven hundred.
เอาเพิ่มมาอีกนิดหน่อย twenty-eight thousand สองหมื่นแปดลุง
สองแปดเจ็ด
ไม่ถึงล้านลุง
อยากรู้ว่ามันต่างกันอะไร
เอาไหนบอกไปซื้อ
เขาก็ไม่น่าจะมีของอ๋อแต่ color same
เอาไหนบอกว่าไปซื้อที่เมืองไทยล้านกว่า เช็คราคา
อ๋อแต่ color same
อะไรนะ
ที่นี่ถูกกว่าไทย
อ่า อ๋อหกหมื่นเองเหรอ อ๋อเมื่อคุณหนูคูณไปด้วยยี่สิบเอ็ด สองหมื่นแปด
จะใส่เลยไหมคะ ใส่เลยไปเลย
ถ้าใส่ไปเลยก็เขาเอาแต่กล่องให้ลุง
ดูแลให้ดีนะกล่องเนี่ยคือรับประเมินขนมแท้เลยนะ
นางสวยนะ วันนี้นางได้นาฬิกาแล้ว บอกคำเดียว นางได้นาฬิกาแล้วถูกใจสาวด้วย รูปนี้สวยแม่ไม่ได้ถ่ายรูป แต่แม่ไลค์จ้ะ มาโรเล็กกันนะคะ วันนี้ อะไรนะ เออ นั่นแหละทำท่าอย่างนั้นแหละ สั้นถ่ายรูปให้สวยๆหน่อยสิ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พาน้องมาดูนาฬิกาโรเล็กจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เดินทางกลับไทยแล้วก็จะได้มีนาฬิกาใส่สวยๆ เราไม่ไลฟ์ใกล้นะคะ เพราะว่า อันนี้โรเล็กนะ อย่าพึ่ง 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 โทรมาทำไม นี่ อันนี้จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นาฬิกาตัดสายเรียบร้อยแล้ว แม่ไม่เอาหน้าใกล้เห็นไหม แม่ถ่ายแต่ไกลมันสวยสวย มันได้เห็นบรรยากาศหมดเลย
เรากล่องมาวางก็ได้
เขาเช็คเขาเขาเช็คเอกสารอยู่ลูก เขาเช็คเอกสารอยู่ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ รอ รอใบเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ไปทานข้าวที่ร้านอาหาร โอ้ยอย่าฟังเลย อาเจ๊จ๋า อาเจ๊อย่ายืนอย่างนั้นเลย นี่อาเจ๊มาจ่ายตังค์ให้นะคะเนี่ย เจ้าของร้านเจวเวลรี่ เมื่อคืนนี้ส่งนางงามประกวดชื่อชื่อนางงามชื่ออะไรนะ
ลูกสมลูกสาว
ส่งลูกสาวเขาประกวด สวยมาก ลูกสาวชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
คุณแม่เออตลาดนัดหัวมุมนะคะ
น้องลักกี้
ร้านเจวเวลรี่ด้วย
น้องลักกี้
น้องลักกี้เมื่อคืนน้องลักกี้เบอร์สิบสวยมาก อืม โรเล็กที่เมือง
ตามกลับบ้านยังไม่กลับ
ตามกลับบ้านยังไม่ยังกลับบ้าน
กิยา
อันนี้เรามาที่ร้านโรเล็กที่ซิดนีย์นะ พาน้องซันกับน้องแพรวมาซื้อนาฬิกาโรเล็กเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอ You just check the receipt or But this one they do they can claim the
Yeah, yeah. Two thousand two hundred.
อ๋อ น้องแพลว two thousand two hundred seventy-seven สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนูได้คืนเขาทำให้เรียบร้อย
โอ้ยน่า
สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โลก ก็เท่ากับเกือบห้าหมื่น ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาเขาอยู่ข้างหลังเขาคุยกัน แต่เรามาฝั่งนี้ เรามาฝั่งนี้ นู่นนะคะ หนุ่มสาวเขาคุยกันอยู่ You adjust the time, right? Should should do Thai time.
Does she know how to do it?
เอ่อน้องแพลวจ๋า
จะเอาเวลาไทยเลยไหม
หนูจะเอาเวลาไทยหรือว่าที่นี่เขาเซตที่นี่ให้เอาเมืองไทยไหม
เอาไทยค่ะ
เอ่อ Thailand Can you set Thailand time? แม่พอดี พอดีแม่แอบไปดูเขาเซตเวลาที่นี่เขาเลย
อ๋อ
ให้เขาเซตที่เมืองไทยให้เลย วันนี้เรามาที่โรเล็กพา
So,
น้องซื้อนาฬิกา ไปกินข้าวร้านน้องเดียว พี่สิบอกให้ฟัง
so I
อ้าว what?
I put in the
พี่เชอรี่เขาดราม่า
oh,
นะ
who is this? The videoing?
Lie,
Live?
yeah.
Oh, I know.
ไลฟ์แล้วเหรอ
Lie.
So I I put everything in the box, okay?
เขาเขาเอาใส่กล่องให้ หรือว่าหนูจะถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูปก่อนเหรอ
Yeah, they would like to take photo. You just close the box and take photo. That's it. Sorry, we disturb you. <laughs> Yeah. On the table, they would like to have a presentation very nice. เออ นั่นแหละ
โอ้
ถ่ายหนูไปเอาวิวสวยๆก็ได้ เอามุมนั้นก็ได้ หรือว่าตรงเนี้ย เออ เออ นี่นี่ให้เห็นตรงเนี้ยเนี่ย ให้เห็นมุมเนี้ย We do the show last night. Oh, a lot of people.
A lot of people?
Yeah, three hundred last night.
three hundred people?
Um, yeah, but I organize.
Ah,
And them come from Thailand.
but, but they need to pay for the ticket?
Yeah.
Ah.
I have to pay money for them to come here.
Pan by,
ฮะ
pan by.
ฮะ
Thai is Thai.
ไทย
Uh, pan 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 by. Eh, how, how
อ่า
expensive? How to say expensive?
no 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 no
Expensive.
แพงไหม
Pan pan mai or pan mai?
แพง P P A N G not pan P A N G pan
Yeah, pan pan pan
more short อะ
pan
แพง
pan.
เออ
Oh,
pan is mean aeroplane no
oh,
this one แพง more short
pan.
yeah แพงไหมอืม <laughs>
Also, you organize them
Yep
to come here.
yep
So pay for the ticket, pay for the hotel, everything.
yep I pay money for them. เอาอะไรลูก uh, can you put on the her hand? You come this way, you come this way and put on, and they would like to take photo nice for you. Not not the face, just on the hand. อ่าถ่ายรูปเลยลูก เอาเอาแขนได้ ไม่เอาหน้าเขาอืมตอนนี้กำลังสวมนะคะ
Are they famous in Thailand? Very famous.
She have the band, big band, have a hundred people, um, then have dancing, have music on her band.
Oh, so so they are a band.
Yeah, big band.
Ah, big band. How many people in the band?
Mm, maybe a hundred people in the band.
Oh,
Show, big show, very big show.
Oh yeah, she's some singer. Which which one I have to buy
They would like to buy the another.
Many, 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 many lately. Is that
yeah, yeah. You need to wait. Yeah.
how long?
Depends on this. Depends on there's no.
How how do I do I put on the list name or
Yeah,
can you bring this for me?
for you, you can.
อันนี้เป็นโรเล็กที่ซิดนีย์นะคะ น้องซันวงศกรกับน้องแพรวเข้ามาซื้อนาฬิกา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ รับเสร็จเรียบร้อย ตัดสายเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย เออ บีบอกคอนเซปต์สิ บอกคอนเซปต์น้องอากินสิ บอกคอนเซปต์เมื่อกี้สิ เวลาเลย
เวลาเป็นของมีค่าแพรวพราวจะเอ่อโรเล็กคือสิ่งที่แพรวพราวเลือก เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า โรเล็กคือสิ่งที่แพรวพราวเลือก ไปเรื่อย
เรียบร้อยบอเรียบร้อยแล้ว รูปก็ได้เรียบร้อย นาฬิกาก็ได้เรียบร้อยแล้ว จบข่าวดาวเทียมนะคะ